ศูนย์บริการแล้วก็อะไหล่นะคะ ซึ่งจะมาพูดในส่วนของโปรโมชั่นของอะไหล่แล้วก็บริการนะคะ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะน้องสีก็วันนี้พี่แอมก็มีโปรเด็ดๆปังๆมากมาย
ค่ะ
มาเสนอลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ เริ่มกันที่โปรโมชั่นแรกเลยนะคะ ก็คือโปรโมชั่นแรกนะคะ ก็คือโปรโมชั่นในส่วนของ Service Care Tractor นะคะ เป็นโปรโมชั่นในส่วนของส่วนลดยางของแทรกเตอร์นะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ ในส่วนของยางเนี่ยถ้าเป็นยางล้อหน้า ส่วนลดก็จะอยู่ที่ 10% ตอนนี้เพิ่มเป็น 15% นะคะ แล้วก็ในส่วนของยางล้อหลังนะคะ ปกติลด 15% ตอนนี้ลดสูงสุด 20% ค่ะ ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะคะ จะหมดเขตวันที่ 30 มิถุนายน 2566 นี้นะคะ สงวนสิทธิ์ให้กับลูกค้าที่แจ้งซ่อมผ่านทางศูนย์บริการทางช่างบริการนะคะ เราจะเอายางให้ไปให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นโปรโมชั่นจะมาทบทวนโปรโมชั่น Service Care ในช่วงไตรมาสที่ 2 นี้นะคะ ก็ในส่วนของแทรกเตอร์นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็มีส่วนลดค่าอะไหล่ให้สูงสุด 15% นะคะ แล้วก็ส่วนลดค่าแรงสูงสุด 500 บาทค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะถ้าซื้ออะไหล่ครบ 3,000 บาทนะคะ ก็จะได้เป็นกระเป๋าผ้าแบบนี้นะคะ
ใช่ กระเป๋าผ้าเก๋ๆนะคะ
ใช่ แบบนี้ไปใช้กันเลย ก็คือถ้าลูกค้าซื้ออะไหล่ครบ 3,000 บาทนะคะ ก็จะได้กระเป๋า Service Care ฟรีไปเลยค่ะ 1 ใบ มีจำนวนจำกัดนะคะ เฉพาะช่วงนี้จนถึง 30 มิถุนายนนี้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นส่วนของ Service Care รถดำนานะคะ ก็คือส่วนลดอะไหล่สูงสุด 15% ค่ะ แล้วก็ส่วนลดท้ายบิลสูงสุด 1,300 บาทค่ะ เป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็น ส่วนลดService Care รถขุดนะคะ มีส่วนลดอะไหล่สูงสุด 20% แล้วก็ ส่วนลด เพิ่มเติมท้ายบิลสูงสุด 1,000 บาทค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นในส่วนของ รถเกี่ยวนวดข้าวนะคะ ก็มีส่วนลดอะไหล่ให้สูงสุด 15% แล้วก็ส่วนลดท้ายบิลสูงสุด 1,000 บาทค่ะ แล้วก็ในส่วนของตีนตะขาบนะคะ ก็มีส่วนลดให้สูงสุดเส้นละ 1,600 บาทค่ะ
ว้าวมากเลยค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นส่วน ของโปรโมชั่นส่วนลดอะไหล่หน้าร้านนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะกับโปรโมชั่น ส่วนลดใบมีดตีดินนะคะ หรือว่าใบโรตารี่นั่นเอง ส่วนลดชิ้นละ 10 บาท และถ้าคุณลูกค้าซื้อครบ 1 ชุดนะคะ จะได้เสื้อแขนยาว 1 ตัวไปเลยค่ะ เป็นเสื้อแบบนี้นะคะ ไปใส่ในช่วงหน้าร้อนนี้ได้เลยนะคะ กันแดดได้ดีจริงๆ ก็คือถ้าซื้อใบโรตารี่หน้าร้านนะคะ 1 ชุดรับฟรีไปเลยค่ะ เสื้อยืดแขนยาว 1 ตัวนะคะ โปรโมชั่นนี้ก็หมดเขต 30 มิถุนายนนี้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเป็นส่วนลดของใบผานนะคะ ก็ยังมีเหมือนเดิม ก็คือถ้าซื้อ 1 ใบ ลดชิ้นละ 100 บาทค่ะ แต่ถ้าซื้อเป็นคู่นะคะ ก็จะลดชิ้นละ 200 บาท ก็แนะนำให้ซื้อเป็นคู่ถูกกว่านะคะ
200บาท ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นส่วนลดของน้ำมัน UDT หรือว่าน้ำมันไฮดรอลิกนะคะกระติกตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นกระติก 18 ลิตรนะคะ จากราคาปกติ 1,980 บาท ลดทันทีนะคะวันนี้เหลือ 1,880 บาทค่ะ รีบเลยนะคะ จนถึง 30 มิถุนายนนี้เช่นเดียวกันค่ะ
รถแทรกเตอร์เก่ารถดำนาเก่าหรือว่ารถเกี่ยวคันเก่าทุกประเภทเลยเรารับตีเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะไม่ว่าจะเป็น รถขุดรถดำนารถแทรกเตอร์เก่าใหม่เรารับตีเทิร์นหมดเลยนะคะไม่ ค่ะแล้วก็ในส่วนของการตีเทิร์นนะคะลูกค้าจะเลือกรับเป็น นำเงินกลับคืนทั้งหมดเลยนะคะหรือว่าจะนำเงินที่ได้จากการตีเทิร์นเนี่ยค่ะมาเป็นเงินดาวน์หรือว่าจะฝากเราจ่ายค่างวดล่วงหน้าก็ได้นะคะการันตีนะคะเราให้ราคาดีค่ะ